มาแล้วครับปริศนาใต้น้ำ
ติดตัวมาเลย เป็นถังครับอ่ะ
มันคือตัวอะไรพี่เอ๋
จี้จี้จี้ วิ่งแบบจิ๊กจิ๊กจิ๊กจี้เลย
<laughs> เดี๋ยวขึ้นมาขอตบกระบาลทีนะทำเอ็นบาดมือผมเมื่อกี้เนี่ย
ได้ได้จะสั่งสอนให้
<laughs>
ทำใส่ที่รักของเราได้ไง โอ้ย
แหมคันนี้ชอบของใหญ่จริง
มาเลยครับคันนี้
ๆงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด เอ๊ะหัวเรือเหมือนจะเหงาแล้วนะ
ต้องให้ดูซะก่อนมากับใคร
โอ้โหอัดใหญ่เลย
รอบตัวมา
ไกลยัง
ไกลแล้วครับ เหลืองขึ้นหลอดแล้ว
ตะกั่วครึ่งโลปลา3 โล เฮ้อปลา3 ขีด
บาย สบายบอกแล้ว
โอ้ยังโหดโอ้ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้ ใจเย็นๆพี่ ใจร่มๆเดี๋ยวสวิง วิ่งอยู่นะ
สวิงหน้าเรือหน้าเรือหน้าเรือ
ขอวิ่งหน่อย
ไม่ต้องเอา gripper หนีบเลย
เดี๋ยวหลุดเสียของ ตัวใหญ่ด้วย
จีทั้งคืนคืนนี้
มาแล้วครับ
ดูอ่ะ
พี่ gripper
โอ้ยปลาสัตหีบแต่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตรงนี้
ผมเลี้ยงไว้เองแหละ
ไต่เลี้ยงไว้ใช่ไหม
<laughs>
โดนเป็ดเบอร์นี้เข้าไป
ปากหนา
โอ้ยนี้ไม่รอดมุมปาก
ปลด gripper ออกก่อน อันมาเลย ระวังเบ็ดระวังตาเบ็ด
จีสัตหีบใหญ่ขึ้นทุกวันเลย
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ไม่มีเล็กเลยครับจีสัตหีบ
โอเคสวยงาม
ทั้งคืนวันนี้